สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดก็เล่น Faction War นะในระดับ Elder 15 แมตช์นะครับและนี่ก็เป็นแมตช์สุดท้าย ซึ่งแอดก็มาเจอทีมทีมหนึ่งนะก็เลยถือวิสาสะอัดคลิปไปเลยแล้วกันเพราะว่า ทีมกว่าแอดจะเล่นเจอทีมแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ มันเป็นทีมสาย DOT นะครับมี DOT ไฟจากสกอร์ Poison จาก Reptile แล้วก็ Bleed จากเมลิน่า ซึ่งเกียร์ที่เขาติดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรเลย เกียร์ปืนใบแรกนะครับไอ้พวก buff เชิงเสียมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ 30% combo มีโอกาสติด DOT ด้วยนะ 50% แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโกงที่สุดละก็คือถ้าเราไปใช้ DOT อะไรก็ช่างไม่ใช่ DOT สิถ้าใช้ buff เชิงเสียอะไรก็ช่างกับเขานะครับเขามีโอกาส 50% นะที่จะสะท้อนคืนใส่เรานะครับ ใบ2ก็เกียร์โดนเอเรมแบ็กนะที่แอดเพิ่งรีวิวไปอ่ะของดีใบนี้ ใบนี้ก็เกียร์แฟกนะไม่มีอะไรเสาไฟนะครับเปิดมาติดไฟไหม้ แล้วก็เกียร์ชุดเกราะของสกาเลตนะ ใบนี้ก็มีเลือดเพิ่ม 50 นะครับ เลือดไหลนานขึ้น 50 แล้วก็สุดท้ายก็คือ DOT แล้วก็ Dark Magic เนี่ย ผู้ที่สวมเกียร์ใบนี้เขาจะไม่รับผลเลย ตัวที่2นะครับ Reptile มีโบริ่งนะฟิลเอ็กอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ ทินแฮทอันนี้ก็งั้นๆแล้วก็มีใบนี้นะ Force Off หรือ Force Oil ที่ชอบเรียกงั้น คืนชีพได้นะ โอกาส 50% ติด Force Spike ไม่รับผล stun ด้วยแล้วก็ Force Spike และสุดท้ายก็คือ DY Agas Cloak นะ ชุดเกราะของเรน มีเลือดเพิ่มขึ้น 55% แล้วถ้าไปเจาะมันเข้าก็มีโอกาส 100% เลยนะ ที่เขาจะทำให้เราติดสถานะเชิงเสียแบบสุ่มนะ 3 อย่าง ต่อการเจาะ 1 ครั้ง และสุดท้ายนะครับ โอกาส 15% ได้รับ buff อมตะทันทีเป็นเวลา 5 วินะ ถ้าหากว่าเหมือนกับเล่น buff เชิงเสียใส่อะไรประมาณนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ และสุดท้ายนะครับมิรีน่าสำหรับมิรีน่าเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเกลียดนะ เพราะว่าเขามี Ghost Helper ทารุกิด้วย Fill X นะ มีเลือดเพิ่มขึ้น 55% นะครับ แล้วก็แท็กออกมาติดลักเราอ่อนแอด้วย แล้วก็ที่รู้ๆกันนะ ก็คือตอนตายเนี่ยสามารถเรียกร่างทารุกิออกมาได้ แล้วก็มี Thunder Lord นะ Storm Wheeler เพิ่มพลังโจมตี 25% ใช้ท่า Special สำเร็จได้ล้าง buff ทันที แล้วก็ ตัวนี้จะได้หลอดพลังงาน 1.5 หลอดทันทีตั้งแต่เริ่มเกมนะ และสุดท้ายก็เกียร์เด็กเวนนะครับ Kick Defense Recovery ติดตัว 400 ถ้า 2 ใช้สำเร็จนะครับ ก็มีฮิลเพิ่ม ไอ้นี่มันกัดจะฮิล2เท่าเลยเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวนี้แอดไม่แน่ใจ แต่มันเป็นความสามารถในการฮิลทีมมั้งถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ส่วนทีมของแอดนะครับ ก็ติดเกียร์มาตามนี้เลย กอเปียนนี่ก็ติด Stun Award มา เอามา combo กับเกียร์ Stranger Things นะ ก็คือ Stun Award อ่ะ มันจะ Fill X อ่ะ มันจะไม่รับผลของ Snare นะครับ ถ้าตัวละครเรามี buff โล่ แล้วก็มีนี่ Necromancer นะ ชุดเกราะของไอ้ เคโทสอ่ะ แล้วก็มีหน้ากากโอนีนะครับ ตัวนี้ก็เฉยๆแหละ แต่ว่าสกอร์ตัวที่2เนี่ยแหละก็คือเซตใหม่ที่เล่นเข้ามานะ ก็คือเซตเกียร์ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ และสุดท้ายก็เป็นตัว sup เหมือนกัน เท่าที่ลองเล่นมานะครับ เกียร์ที่แอดใช้เนี่ยมันก็สิวๆนะ เวลาสู้กับทีมอื่นเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดสู้กับคนที่เกียร์ม่วง X เหมือนกันเงี้ย มันจะเป็นยังไง เปิดมาโดนสะท้อนนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเล่นตัวเดียวกัน พอสะท้อนเสร็จเราก็ไม่รับเหมือนกันนะครับ ของเขาถึงแม้มันจะมีคืนชีพก็จริงนะ แต่ว่าของเรานะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะ ไอ้นี่มันมีรัดช็อตอยู่ดอกสุดท้ายกูจำได้ กูก็มีเหมือนกันรัดช็อตอะ เนี่ยรัดช็อตทำงานละ ถ้าเกิดกูไม่ให้มึงขยับสักอย่าง มึงจะทำอะไรได้วะ กูขอลดหลอดมึงก่อนแล้วกัน เพราะกูมีดึง แหมเอาเหมือนกันเหรอ เสียใจด้วยนะ แต่ฉันน่ะไม่รับผลกระดูกหักว่ะ มึงจะหนีกูไปไหน มานี่เลย เนี่ยกอเซิร์ฟเวอร์ทำงานละ เอาไว้ก่อนเลย ดอทไฟนะครับ ทีมฝั่งนั้นเกียร์ม่วงเขาดีก็จริงนะ แต่ว่าถ้าไม่มีตัว support ทีมก็ ไม่รอดอยู่กัน เฮ้ย เอ็กซเรย์มาแล้ว งั้นให้เขาใช้ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เรายังมี buff โล่อยู่นะครับ เรายังได้เปรียบอยู่ โอเค มึงหมดก๊อกแล้ว กูไม่ให้มึงหนีแล้วทีเนี้ย เมลิน่า เอฟทายสินะที่มีเกิด เนี่ยจะหนีกูไปไหน แต่กูเอาลูกอมยัดปากเลยนะ เหมือนไลท์ช็อตตอนนั้นน่ะ เนี่ยกอเซฟเฟอร์แม่งมาอีกแล้ว นี่แค่สกอร์ตัวเดียวที่มีเกียร์เจดเนี่ย มันแบกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ เทียบกับอีกฝั่งอะเขาเกียร์ดีกว่าเรานะ แต่ว่าเขาแม่งแพ้เราเพราะเราแม่งต้านได้เยอะกว่า ไอ้นี่แม่งมีทินแฮทเหรอ เนี่ยอินมินูทำงานละ อ๋อไอ้นี่มีชุดก่อเรนจำได้ละ เสียใจด้วย มึงจะเล่นบัฟกับกูอะมึงพลาดแล้วครับ มีเกาะเลนแต่แม่งกระโปกเลย เล็งเป้า ต้านสตันเหรอ เอานี่เลยแล้วกัน เนี่ยกันได้เหมือนกันว่ะ ขอเซลเปอร์ทารุกิมึงหมดแล้วสินะ มึงมีฮิวใช่ไหมกูก็ขอฮิวด้วยเลยแล้วกัน ฮิวมาฮิวกลับไม่โกงอ่ะช่วยไม่ได้ เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆเลยครับทุกคน ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยรู้สึกว่าเจอแมตช์อะไรที่แม่งสนุกอย่างนี้มาก่อนเลยนะ คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์ของเราอ่ะมันดีแล้วก็ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบต้องมาเจอทีมที่เราใส่เกียร์อย่างนี้มานะคงจะเป็นฝันร้ายซะหน่อยนะ ถ้าสมมติว่าเรามีแค่เกียร์ธรรมดาอย่างเงี้ยแล้วเราไปต้องไปสู้กับเจอทีมเหมือนเมื่อกี้ แอดบอกเลยว่าแม่งซวย ต่อให้ต้องเจอเกียร์ Winter Warfare Fuel X อะ แค่มีเกียร์เจดไปเนี่ยทุกอย่างก็ราบรื่นแล้ว